สวัสดีครับพี่น้องสู้ผู้สุคน พ่อกันอีกแล้วกับบ่าวเท่าฮะ
เออแม่น
ขอโทษขอโทษพ่อแมนจากเราเห็นแตะเพิ่นกินแบบนี้นะ
เออ บ่แม่นเอออันนี้
บ่าวเท่าเรากินแบบนี้นะ
เจ้านี่ของปราบกับเม่นใดมาเม่นใดบ่ดีกะเวียนไว้ทุกคนเด้อครับเด้อให้พี่น้อง
ขอโทษเด้อครับขอยืมซื้อนะเด้อตลกเฮฮาพ่อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel กับไอ้ไส้เพิ่นมายาม
สวัสดีครับ
ฮ่องกง
คองปงครับผมมาอีกแล้ว
ครับ สวัสดีครับ อีแอบแซบครับผม
ฮะ
อีแอบแซบครับ
อีหรืออี
อี
อี
อีครับ
อี
โอ้
อี
แอบแซบโอ
โห
แมนครับ
โล่ง
้นี่นี่นี่ฝากติดตามช่องไอ้ไส้ทั้งสองคนนะครับบ่ว่าจะเป็นช่องอีแอบแซบกับฮองปงเปลี่ยนใหม่ซะ
โล่ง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  ฮ่องกง
เป็นเป็นยังครับ
เป็นหยัง
ฮะ
ซื้อยัง
ฮ่องตง
หำ หำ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 ปง
หำปง
เมียนอยู่ครับ
เอ้าได้แนะนำตัวแม่
เอ้า โอ้สวัสดีครับผมปุ้ยเจบี้ร้อยสี่ Channel ครับ
ฮะ นึกว่าอาจารย์ออดบ่แม่นตัวนี้
เออบ่แม่นตัวนี้
บ่แม่น ก๊อปปี้ก๊อปปี้
คือกันอาจารย์ออดก็ปีมื้อนี้อาจารย์ออดนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ครับ
เอามันนี่เขามีหยัง
แต่บ่ได้ อู้นี่นี่นี่มื้อนี้เฮามี เป็นไงเป็นไงพี่น้อง
น้าพวง เฮ้ยเนื้อพวง
โอ้สุดยอดเลยเอาจุจุพี่น้องเอามื้อนี้สิมาลาบเลียดสู้กินพี่น้องเห็นพี่
สดๆเลยนะครับเนาะ
นี่
น้องขอมาหลาย
พี่น้องนี่นี่
เอาเลย
ของแท้ของแท้
ลาบ
เอาได้บ่าเนี่ย
เอา
จวดจวดครับวันนี้เอา
ก่อนอื่น
ก่อน
เอาเอา
ก่อนอื่น
อื่น
เอาเอาเอาไง
เอ้ย
เอา โอ้ยผมขอก่อนเถอะ
อยากสิบอกอยากสิบอกอยากสิบอก
ของแท้
แย่ได้บ่ครับเนี่ย
นี่คนคั่ว
เอาเลยครับ
หายข้าวแท้แท้มื้อนี้คือ
เอาอยู่บ่อ้ายเอา มันต้องอันนี้ตัว
มันคือบ่ล่ะครับมันคือบ่ล่ะเบิ่งเบิ่ง
เอ้ยแกกโอ้ย
นี่แหละนี่แหละก็เอิ้นของแท้ครับ
โซดาโซดาเอ
อืม
อ เฮ้ย แกข้าวเนาะ
เอาขัวใส่เข้าไป
หวานปานน้ำเนาะเจ้าเนาะ
พ่ออยู่บ่
โอ้ผมต้องนักๆอีกจักหน่อยนะครับ
เอา
โอ้โห
ไม่ได้กินเบิดแล้ว
ป้าติตัว
โอ้เดี๋ยวผมขอโทษนะครับเดี๋ยว อันนี้เป็กแท่นก็ได้
โอ้
จวดอีหลีว่ะ
อีเอามาให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นเพิ่นปรุงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท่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 
มันไหล
มันนี่คอยสิจับให้
โอ้จับจับเอาโอ้ยหูหมอไหม
เออ นี่พี่น้อง
หายข้าวแท้ๆครับพี่น้อง
พี่น้องอันนี้เลือด
มันไหลเลยเด้อ
ยังบ่ทันได้ใส่เลือด
เอาบ่
มัน
อันนี้ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายเอา ให้มันแสบจนยางเดาไปหลด
ป๊อด พี่น้อง
ร้านบ่พอแล้วผมอันนี้ยัง
จวดอีหลีว่ะ
เออ
ร้านต่อไปอีกครับถือผงนัวเข้าไป
นี่เด้อยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรร้อยสี่เด้อไอ้
ขอบคุณหลายๆครับต้อนรับบักอย่าง
นี่ละ
ว้ายขมติดปากเลยตั้ม
ดี
โอ้โหพี่น้อง
โอ้ยขมจนยางเดาคือปัญญาอุมามิต้น
เขาว่าผมตายเบาเรื่องซะแบบนี้
เออ
มันวันไหลเด้อครับเนาะ
ซีนไม่ไหม
ธรรมดาครับของสดกับแมงวัน
จับกินหรือไม่ยังเนี่ย
กันแม่นพอยังออดอยู่แล้วจับสีเลยเด้
อันนี้ โอ้ ฮะ
สังหน่อยตกน้
ใส่โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้อง
ยังฟุงวินตามความ
โอ้ย
โอ
เถือก้
มันอยากกินน้ำ
เออ
เอาคือว่าคือว่าไอ้ยำรสคือสิแซ่บวะ
อืม
มันบ่ทันไข่บ่ทันหอนยำไข่เดี๋ยวบ่ทันแล้วใส่เลือดให้พี่น้องมึง
เอาไปน้องใส่ให้
นี่นี่นี่
สดๆ
สดเลือดได้พี่น้องเด้อ
ปรุงให้สดๆดูให้เบิ่งสดๆเลยพี่น้อง
จวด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 นี่
โอ้โห
ดำเลย
เอาหมดเลยบ่ครับ
เอาของสั้นแล้ว
โอ้
อู้พี่น้อง
อย่ามาหลอกกับคนครัวบอกแล้วโอ้ยข้าวพี่น้องข้าว
ฮะ
ข้าวเดียวเบิด
ข้าว
ข้าวเดียวเบิดบ่ครับ
นี่ข้าวพ่อครัวข้าว
โอ้ ยังหลอยพกมาอยู่
เรียกว่าเบิดแล้ว
ตายเอ้า
คนแบบสูตรยโสแม่ตั้ม
ฮะ
เฮียตั้มแนมยโสก็คนหนึ่งสิครับ นั่นคนเข้าหนึ่งเคาะหมอคนเข้าหนึ่งเคาะหมอไหม
เอาล่ะเพิ่นทากิน
โอ้ตี ซิมสักกัน
ให้เพิ่นชิมเบิ่ง
ท่านได้ใส่น้ำปลาด้วย
หืม
ท่านได้ใส่เกลือได้แล้วหาเลือดเขาตีมา
เอามือซีมก็สิเข้มมาละมั้ง
ขออยากชิมนะครับเด้อเบิ่งดู
อืม
ชิมเบิ่งนะ
โอ้ขออนุญาตครับ
อืม
ซีมต้องซีมแบบนี้
ขาดยังป
โอเคครับโอเค
ครับอื
ุย
ม
แต่ว่ามันก็ นัวอยู่นัวอยู่
เป็นไง
นัวน้ำปลาวะเกลือวะ
น้ำปลานิดนึงครับ
เอาน้ำปลาสักนิดนึงครับ
อืม
มีบ่น้ำปลา
เพราะว่ามี ผมย่านเขาเจ้าวัน
มานี่นิดนึงเดี๋ยวผมใส่ให้
มันต้องให้นัวลึกๆ
นิดนี่นะเฮียตั้มนะเอาละ
เอา
อันนี้ซีมซื้อๆครับ
นัวลึกๆ
เอาใส่น้ำตาลด้วยวะ
มา
หื
เขาใส่น้ำตาลปี๊บแล้ว
เอา เทมาเทมาพี่น้องในเบิ้ง โอ้
ปาดพี่น้อง
เดี๋ยวเทเพิ่นเห็นทีล่ะโอ้
โอ้เนาะ
กองดากใส่เจ้าของตัวเนาะ เออ
นับหนึ่งถึงเศร้า วายหนีแม่สัว
ทีทีกัน
วาย
จกตากันละบาดเนี่ย
โอ้โหพี่น้อง
โอ้
ว้า
อ่า
อืม
สุดๆเลยพี่น้อง
มาพี่น้อง
ข้าหมอไว้เจ้าก่อน
กินกินสิแหละครับเอา
เอามาเอามาตัวนั้น
อันไหน
ฮะ พี่
หวานจ่อยๆเลย
เอาบ่
พี่โอ้
จวดนะครับเด้อมาเนี่ย
อาหารเด็กน้อย
เอายังเลย
เอาขออนุญาตรับประทานด้วยพี่น้องบาทนี่วื้อวื้อวื้อ
ขอโทษขออภัยผู้ผู้กินดิบนะครับเด้อ มาเบิ้งมาเนี่ย
อืม
อ่ะ
อันนี้อันนี้ของ
สำหรับหลวงพ่อ
อันนี้ของเด็กหน่อยครับ <laughs> มากินเดียบใจประสู
ผมสุกเลยได้ผมนะ
มาได้พี่น้องแซ่บน้ำกันครับ
อืม
โบจะเป็นช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel
แซ่บของแท้แล้ว
ไอฮองปง Channel อีแอบแซบ Channel
เนี่ยแอบแซบ
อืม
ปุ๋ยเจบี้ Channel
อยู่ข้างหลังเลยครับเนี่ยโอ้ของแท้เลย
แอบแซบย้อนหลัง
งับกันมางับกันมา
อืมได้มาครับได้มา
ถึงอยู่ครับ
บ้านเฮาเขาว่าหยังก็
มือเงา
ปาด
โอ้ต้องพักคำใหญ่ๆเขาว่า
เขาว่าพระกาศหินนี่
นี่พี่น้องโอ้
อืม
นี่ครับ
คนละเทียเด้อ
เพียใดบุ
ของแท้
คนละเทีย
คนคนคนเด็ดบริซิม
เออ คนละเทียคนละเทีย พื้นที่มันแคบเนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัย อือ
ว้าว
หือ
แป๊บ
ตกใจเบิด
มือ
อือหือ
ขนาดบริซิมเนี่ย
สดให้พี่น้องคนเบิ่ง
ไอเลือดเลย
ง่าย
อืม
เอาไหมครับสดเลยครับใช้เลยสดให้เพื่อนนี่ครับ
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
สดให้เพื่อนเนี่ยเบิ่ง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 
น้ำรองคอเนาะเว้ยน้ำ
งับมางับมา
อืม
บ่ต้องย่านว่า
ขออนุญาตนะครับ โอ้เพียวๆนะ
บ่ต้องย่านว่าเขาจะว่าเขาเป็นปอบ
อืมนี่แหละของแท้ครับ
ขมบ่พอเด้เนี่ย
อืม
ขาดขมเนี่ย
อืมหวานจ่อยเลย
เห็นไหมครับ
อือหือ สุดยอด
อืม
เฮินบำรุงเลือด
ถือประกาศหินพี่น้อง
แสบของแท้ได้ปะเนี่ย
เนี่ยครับ
<laughs>
ใส่เพชรอีกบ่
พอแล้วครับพอแล้ว พอดีแล้ว
บอกแล้วใจลาเป็นผู้เสพ
เนี่ย
บุ้ย ตับบ่แข็งตับบ่แข็งมันบ่แข็งง่ายๆ
เอา
อันนี้ดำเลยพี่น้อง
เอาอยู่ครับ รู้สึกว่ามันสิลองข้อเรื่อยๆ
กินน้ำละน้ำมานะเอา ฮะ
น้ำยังก็
ขอหยัดขอหยัดสดเลือดนะครับเด้อ ไว้สดน้ำบ่
เอาไอ้ไอ้โอ้ยเอา
โอ้เอาเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสดนะครับ
ปาด
อืม
อือหือ
โหดนะครับโอ้แซ่บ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 
แมงวันนี่ก็เป็นตะหมกเสียบเว้ย
หืม ปอมแต่แต่น้องไม่สม
เอา คนกูเอาซ้ำนี่ล่ะ
เรียดบาปจ้ะ
แซ่บแห้งครับมื้อนี้โอ้ยเฮียต่ำเล่าตอนรับบักอย่างดีครับพี่น้อง
มาเมื่อไรก็
แซ่บเลย
มันนี่แก้ตัวมันนี่ดิมันนี่แก้ตัว
สดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งผมผมบ่เอาดิบเด้ เจ้าว่าเจ้าอยากเจ้าก็สดเต็มที่เลย
นี่ครับโอ้ยลองคว้าจังหน่อยนะครับนี่เอาของแท้ โอ้ยอย่าเพิ่งล้นนะอย่าเพิ่งล้นนะ หวาน
นั่นแหละใช่ปะ
<laughs> หวานหวาน
ไปไหนไปไหน
อืม
เจ้าครับนี่
มาเด้อพี่น้องแซ่บน้ำกันครับกระตุ้งลมสิบเก้า
เชฟเชฟนี่ถือว่าผ่านครับ
ผ่านมาครับ
ผ่านครับ
อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้อีหยังนี่
สีซอยจุมุ้ยลืมคนเจียว
เอาเจ้าใส่ด้วยครับแม่นบ่
เอาแม่คนแม่ยังยังทันอยู่
เหนือได้จัดให้
อืม
ถ้ามึงแก้วลาเด้อมึงเด้อ
อืมเงินอะไรครับ
อือหือ น้องบ่คนให้เพิ่นเห็นเว้ย
เนื้อกับแมงวันนี่ของคู่กันเนาะ
บ่
เอาเลย
กินมันสิมาอีกนะ
ของสดนะครับมันจะมา แต่ว่าผมขออนุญาตให้ผมกินดิบเลย
อันนี้ก็เปีย เปียสดๆนะครับเด้อ
บ่กินดิบบ่แม่นกินดิบ
เออผมผมบ่กินดิบเลยผมขออนุญาตเลย เพราะว่าบักห่านี่ขี้ไล่เลือกกินแท้ว่ากันบ่ได้เนาะครับการกิน
หมักไผ่หมักมันเนาะครับ
ครับ แต่ผมกินได้ผมกินหอดยางในรถพุ่นน่ะ
อันนี้ตับบ่เนี่ย
จงสอยไฟเด้อ
ตะกี้กินอยู่แบบกินแล้วแบบ ท้องบ่ดี เห็นเจ้ากินได้ก็ แซ่บแล้ว
โอ้ขอบคุณหลายๆครับเนี่ยมาตอนรับบักอย่างดี อาหารแซ่บพร้อม
มีแต่ผมกินตัวนี้
อืม สดเอาอ้าย สมอยากแน่ปะนั้นว่าอยากกินลาบ
ครับ โอ้ยขออนุญาตอีกจักเทื่อนะสัน
อืมบันไหลมาเนาะ
คำใหญ่ๆนะสัน
อืม
โอ้
เลือดไหลมันหาไม่ได้ไม่ยัง
นี่นะของแซ่บ
อืมแซ่บของเดียวครับ
โทษนะครับอืม
อือหือ อือ
อืม
ผู้ใดเจาะฝาน้ำปลา
นี่สดมาใกล้ๆไหมนะมันสิดังจอบแบบ อุ้ยว่าเราอยาก
อ่ะ บ่ได้ขายตีกันไหน
ราคาวัน
ปาดเนื้อนี่จุ
มันบ่มีไอ้เสียงอู้เอานั่นละครับใหญ่นี่ไอ้แก้ว
โอ้จะสิว่าเบิด
เนี่ยตับหวาน
หยาดเข้าว่าวะ
เอา
บ่มีไผว่า
เบิดจวดเลยจวดเลย
บ่มีไผว่า
ดอกเอาเต็มที่โลดการ
มามามา
เอาแนวแซ่บ
กินเนาะ
ขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อขอตัวเข้าไปให้บ่ได้บ่
อืม
พี่น้อง
กินดิบเด้อเด้อ
แต่ว่าผมบ่ทันได้ซีมเลยเจ้า
นี่ อันนี้ตับเด้อคนซิมบ่
เอาเอาเลยมื้อนี้
ยังเอาแซ่บจังได๋ก็แซ่บครับ
มื้อนี้ผมยกให้เป็นของหมู่เจ้าเลย
สุรสว่าแม่นฮอดเศร้าบาทนี่เบิด
ผม
เป็นนะครับ
ผมบ่สู้ได้นี่
หวาน
อืม อย่าว่าผมเป็นปอบเด้อ
นี่ร่องนี่น้ำนี่เนี่ยโอ้เนี่ย
อืม
ไปกิริ้ว
เรื่องยังนะพากิริ้วป่ะโอ้ย
อืม สิ่งนี้แม่ด้วย
บ่ต้อง บ่ต้องหั่นนี่ยากนะครับขออนุญาต
มาใกล้ๆเด้อเนี่ย
จะเข้า
อือหือ
โอ้ขออนุญาตครับ
อันนี้พระเอกเกาหลีคนนี้อยากซ้อยครับ
อื
อืมมันหลายครับ
อ
ป๊อด โอ้เอาไม่ไว้ไกล
อืม บ่หยาบเลยครับ โอ้ของแท้ของเราเลย
อืม
เนื้อเราก็สดโอ้โห
เอาได้ป่ะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวแรงมันหานะครับเด้อ แรงมันหา
ว้าว
ต้องเอานี้พวกนี้
จูกะแซ่บ
เอาจุน้ำเนี่ย
อืม
เอาอันสุกไปจุ
โพดพวกกี่เพียแท้
อืมเนื้อเนื้อดีๆเอาขี้มาใส่ด้วยครับว่า
แต่มันหอมเลย
หอม
ต้มสุกแล้วพี่น้อง ถูกลัก ถูกเขาเรียกยังถูกสุกเออสุขะอะไรละกันทำไมนั่นละเออใส่จักรยานกันเราส้มพร้อมคลิปนี้ อืม
สายโหด
อืม
มันต้องเจอสายโหดครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งสดในเบิ่งมั้ง
อ่าเห็นเพิ่นสดให้เบิ่งแล้วเบิ่งเพิ่นกิน
เป็นยังไงในเบิ่งอ่ะ
อืมมึงมึงมึง
เอาเต็มที่เลย
อย่าอย่าถ่วงเด้อ
มึงไอเออมึงไอของเขา
เดี๋ยวปอบปอบปอบมาได้ปอบ
ไอ้ห้องตอง อ๋อ
ว้าวโอ้ยังดิ
อ
กูเสียง
อื
ืม
หบเนี่ย
มหวานขนาดพี่น้อง
พระมีตอนไหนก็จะคนมาแฟนเบิดแล้วก็เจ้ามาหาข่อยบาน
ว่าแต่หวานอีหลีได้
อืมหวานหวานหวาน
อาจารย์ปุ้ย
อืม
บ่ลองมึงจักสอนแหน่นี่แหม่
อ่านะฮะท่านผู้ชมจังหวะนี้โอ้
สดแล้วเด้
นี่นี่อาจารย์ปุ้ย
โห
อื
อืม
ม
ตัวนี้ขาดเลือด
ข่อยบ่กล้า
เจ้าคือจงหนวดคือจานรอดแต่ เหลือแต่ทรงผมนึกบ่อน
ไว้บ่ได้คือเราล่ะ
คันเราบ่เมานี่ พ่อใหญ่ออดหนักกว่านี้ครับเพิ่นสิสดโอ้โห
อืม
เนาะ
นะเรามัก เสียดายเรานอก
โอ้
อ้าวเอาไหมครับเอาไหมเอาไหม
คือจังว่าใส่พริกบ่หลายปานใด
คือคือหยุดป่ะเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีข้าวเหนียวนะครับเนาะ มีข้าวเหนียวแค่เหนียวครับ
อืมกับแก้มกับแก้ม
อันนี้เขาเขาเอิ้นแนวกินแก้ข้าว
อืม
ผักกาดหินนี่ก็ขมเรื่องเกินเว้ยเกินยังวัด
อืมมันหลายอะไรไป
วัดวัด
เบิ่งเบิ่ง
วาซาบิเมืองไทยติ
ผมอิ่มเลยผม
หืม
อิ่มเลยบ่
ผมเห็นเจ้ากินอ่ะผมอิ่มเลย
เฮ็ดตามแนมเฮ็ดตามแนม
บ่อิ่มอิ่มแท่นน่ะนะบ่ได้
เฮ็ดตามแนมเฮ็ดตามแนมเลือดย่อยๆอย่างเดียว
อืม จับมันเลยหน้ามันบัดนะครับจับสลด
โอ้ บ่เที่ยวไว้แต่ ออมอันแกงใส่นมผสม
อื้อหือ
นี่นี่ตายตายดี โอ้ยเด้อ
ไม่ได้ไม่ได้บางทีว่า
ของของสดหรือของข้าว แมงวันมันหมัก มันแมงมีมันมักตอมอีกอันนึงบ้านี่คันแมงมี
เอามาเบิ่ง อีกจะข้ามอีกจะข้ามครับ
ตอมยัง
มันตี
คือว่าไงคือแต่ พาไปหากินน้ำบักพร้าวแม่มือเนี่ย
ว้ายกินน้ำบักพร้าวแล้วลูกเบิดเกิน
ลูกไปยัง
เหี่ยว
โอ้ยว่าแม่นลูกไปสี่หางไหม
โอ้กินหลายๆไอ้
สดเลยไอ้สดเลยไอ้อืม แซ่บของแท้ดีป่ะเนี่ย
อร่อยปะ ใส่หลอดดูด
สุดยอดสุดยอด
มันไหล
ยิ้มเลยผมบ้านี่ไป
อ้าว
เอ้ากระติด พาพี่พาน้องเพิ่น
ไปต้อนรับกันดีๆตีบ้านี่
อืม
เออ
หลังไม่ตีบางนี้มันบ่ได้เต็มที่
แมน แมน
ไม่ว่าไหลเนาะ
ครับ
อืม
ครับผมบัดนี้ผมกับทีมงานร้อยสี่บ่ว่าจะเป็นอ้ายไส้อ้ายฮองปองหรืออ้ายอีแอบผ้าแซบ
<laughs> อีแอบปะแสบ
อีแอบแสบครับ
อีแอบแซบ <laughs> อ้าวการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมทีมงานก็ขอกราบ
อีแอบ
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับลำๆรวยๆสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ